สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการเกษตรนาคูเคียงคู่เกษตรกรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ไหนดีครับ
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือศพกอำเภอนาคูครับ
โอ้โดยท่านประธานสุรศักดิ์ศรีลานะครับ เป็นประธานศูนย์ครับอ่าขอแนะนำให้อ่าทุกท่านรู้จักอ่าคุณพ่อสุรศักดิ์ครับแนะนำตัวท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ครับกับผมสุรศักดิ์ธีรานะครับ เป็นประธานศพกอำเภอนาคูครับอ่ามื้อนี้นะครับอ่าได้พาอ่าท่านเกษตรตำบลนะครับ มาเยี่ยมชมอ่าสวนองุ่นซึ่งปลูกอ่าทดลองนะครับปลูกทดลองเป็นแปลงทดลอง
อืม ปลูกได้จักเดือนแล้วพ่อ
มันก็ได้หกเดือน
หกเดือนเอออยากจะให้พ่อนี่เว้า
ครับ
อ่าความเป็นไปเป็นมาว่าจังไดก็ได้ปลูกหมากองุ่นนะครับ
ครับผม
ปลูกปลูกปลูกจังไดมันจังที่อ่างามขึ้นนี่เนาะเออเออลองแชร์พี่น้องฟังมึงดู
อ่า แรกๆนะครับผมก็เตรียมดินซะก่อนนะครับ
เออ
เตรียมดินโดยใช้อ่าโดโลไม้รอบก้นหลุมวานใส่มันทั่วนะครับแล้วก็ใส่ฝุ่นขี้งัว
อืม อืม
ฝุ่นขี้งัวเพราะว่าผมเฮ็ดอยู่นี่คือเฮ็ดปลอดสาร
อืม
เพราะหยังเพราะว่าเจ้าของนี่ครับ
อืม
เป็นคนป่วยนะครับอ่าอ่าสุขภาพบ่ดีก็เลยบ่ได้ใช้สารเคมีหยัง
อืม สุขภาพบ่ค่อยดีอะครับ อืม
อืมใช้แต่อ่าแบบ
อินทรีย์
อินทรีย์เฮานะครับ
อืม ขุดหลุมใหญ่อยู่บ่พ่อที่แรก
อ่าห้าสิบ
ในการเตรียมดิน
ห้าสิบคูณห้าสิบแต่ว่าเอาล็อกก้นหลุมซื้อแต่ว่าปลูกนี่บ่ได้ปลูกเลิกนะครับปลูกพอดี
อืม อืม
อ่าเพียงพื้นดินสักหน่อยนี่นะครับแล้วก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยรอบๆนอก
ครับ ส่วนผสมของดินก้นหลุมก็จะมี
อ่าขี้งัว
อ่าปุ๋ยอินทรีย์เนาะขี้งัวเนาะอืมมีดินเนาะอืมปูนโดโลไมต์ครับอืม
อืมโดนไม้ครับ เบิ่งตั้งแต่ไปซื้อเขากินเจ้าของมักกิน
อืมเออมากินองุ่น
เออมักกินองุ่นครับ
คืออันนี้อันนี้เขาก็ตอบคำถามเลยว่า เป็นหยังคือต้องเป็นองุ่น
เออ ครับ
เออ
คือบ่เป็นแนวอื่น
เออเจ้าของมักนะครับเจ้าของมักกินมักไม้ครับ
มากิน ปกติ ก็ซื้อ
ซื้อกิน
น้ำองุ่นมากินอยู่แล้ว
ครับ
เออเพราะว่า
ก็เลยว่า
อืม
เฮ็ดจังไดเจ้าของสิปลูกกินได้เห็นตั้งแต่เขามาขาย
อืม ครับไปซื้อในตลาดก็เสี่ยงเนาะ
ครับครับเพราะว่าเขาสารเคมีหลาย
ก็พวก ยา สารเคมีหลายครับ
คือปกติก็ซื้อเขากิน
อืม
ครับผมก็เลย
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปเออครับ
มาลองเบิ่งนะครับว่าเออเป็นจะเป็นไปได้อยู่ก็เลยก็เลยว่า
เอา ครับถามพ่อนะครับพ่อปลูกพันธุ์ยังไงประเทศนี้บ่องุ่นนี่พ่อ
อ่าตัวนี้อนุตานะครับ
อนุตาอืมอนุตาบ่เด้อ
อนุตา อนุตา
<laughs> จากไหนอนุตาบอกพี่น้องฟังดู
เอออนุตานี่เขาว่าออกง่ายนะครับ ออกง่ายแล้วก็ให้ลูกดกนะครับตัวนี้
อืม
อันนี้ก็
หมากเป็นสีอะไรครับพ่อ
ตัวนี้ออกสีแดงครับ
อนุตา หน่วยแดงๆ
แดงแดงคำๆนะครับ
อืม เหมาะสำหรับกินกินสดนะครับ
กินสด
อืมอนุตาแหละพันธุ์ยังอีก
อ่าตัวตัวนี้ ตัวนี้ใบขนุนสามต้น
ใบขนุนนี่บอกใบขนุน
ตัวนี้
ครับใบขนุน
อืมว่าใบมันจะแตกต่างกันเยอะเนาะ
ครับครับ
อันนี้ใบที่ออกบางๆเนี่ยเป็นแฉกแฉกแฉกค่อนข้างชัดเจนเนาะ
เออเป็นแก่ ตัวนี้จะแม่นไอ้องุ่นแดงเอส
อนุตา อืม
ตัวนี้องุ่นแดงเอส
อืม
มีอยู่จักพันเหรอพ่อนี่นี่
มีอยู่สาม
สามพัน
สามสายพันธุ์เดี๋ยวมาลองเบิ่ง
อืม ครับเห็นว่าพ่อนี่คือวางแผนนะครับ ในการปลูกองุ่นเนี่ยวางแผนไว้สาม step เนาะ
ครับผม
เออก็คือ step หนึ่ง step สอง step สาม
เออขั้นแรกนี่คือเฮา
ขั้นแรกคือเออ
เฮาเอ่อปลูกลองเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวนี้
อืมปลูกลองเบิ้งอืม
ว่ามันปลูกได้บ่กับพื้นที่อ่าอำเภอนาคูเฮา
อืม
นะครับ แต่ว่า มันก็เป็นหมากเป็นใบให้อยู่
อืม
เออตัวนั้นก็เห็นหมากแล้วสองพวง
เออเป็นหมากเลยครับทางคุณแผ่นกอง
เออ ครับ
คืออันดับแรกเอามาลองก่อนว่ารอดบ่รอด
ขึ้น
เออ
อันนี้รอดแล้ว
เออ
รอดเห็นหมากแล้วก็ดีใจแล้วเดี๋ยวนี้
รอดเลย เออไว้ไงคือทดสอบว่าเออผ่านบ่ผ่าน
เออ เออผ่านบ่ผ่าน
เออ
ได้เห็นหมากเห็นผลแล้วก็เออมีความเป็นไปได้
เออ ครับมีความเป็นไปได้
เออก็เลยว่าเออ ถ้าปีต่อไปนี่คันมันได้ประสบผลสำเร็จก็สิขยาย
อืม แสดงว่าขั้นแรกนี่คือเขาโอเคแล้วว่า
เออ ครับ
ผ่าน
เออผ่านปลูก
ว่าองุ่นสามารถปลูกในพื้นที่อำเภอนาคูได้
ปลูกพื้นที่ได้พื้นที่เขา
เอา step ที่สองมาเด้อนี่เออ
เออจังสิขยายโรงเรือน
โอ้เขา step ที่สองต่อไปนี่ก็คือแผนของพ่อคือจะมีการขยายโรงเรือนออกไป
เออขยายปลูกต่อไปอีก
อืมขยายเพิ่มเพิ่มผลผลิตเพิ่มปริมาณเนาะครับเนาะเพิ่มประสิทธิภาพ
เออ ครับ
โดยใส่ เทคโนโลยีโรงเรือนอัจฉริยะเอามาซอยนะครับ
ครับ เพราะว่ามันมีนั่นอยู่เขาก็ต้องอ่า ทุน
อืม
แรงเขาอีกจักหน่อยนะเพราะว่า
เออเพราะว่าพ่อก็อายุหลายแล้วเนาะ
ครับผม
ก็ขั้นหาได้เทคโนโลยีที่มันซอยทุนแรงอย่างเช่นเทคโนโลยีไอ้โรงเรือนอัจฉริยะเนาะ
ครับ
อืมปุ่มกดพวกตั้งเวลาในการรดน้ำสิ ก็สิเป็นเทคโนโลยีนะครับ
ครับ
อีก อีกตัวหนึ่งที่ถือว่ามีบทบาทและก็น่าสนใจของการเฮ็ดเกษตรสมัยใหม่ของมื้อนี้นะครับเอา step ที่สามเดี๋ยวมาเถอะนี่
แล้วก็สิขยายอ่าไอ้ผลิต ผลิต
อืม
อ่าสู่ออกสู่ตลาดแล้วก็ไว้เห็นหยังไปจังซี่แหละครับเฮ็ด
อืม โอ้คือแผนของพ่อจะมีอยู่สาม step เนาะ
ครับ
ก็ถือว่ามีรูปแบบแบบแผนที่ค่อนข้างที่จะ ชัดเจน
ก็ครบเนาะ
เออ
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนาะครบเลย
เออ ขอเตือนนี่พ่อมีหยังอยากฝากถึงท่านผู้ชมบ่ครับ
ครับก็อ่า ศพกโนนอาจารย์ตำบลนาคูอำเภอนาคูนะครับ ก็อยากฝากอ่า ผู้ที่สนใจเกษตรกรที่อ่า อยากเลือกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับอ่าเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันหลายดอกเพียงแต่เฮาอยากให้รู้จักว่าเออพื้นที่ของเฮานี่
อืม
มีการปลูกองุ่น
ครับ
แล้วก็ เหมาะกับพื้นที่
อืม
ภาคอีสานเฮาอยู่นะครับก็เลยว่าเออถ้าผู้ใดมี คำแนะนำดีๆก็
ประมาณว่ามาร่วมศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะ
เพราะว่า เรียนรู้ครับครับผม
อืม
ศพก ของอำเภอนาคูนะครับตั้งอยู่ตำบลโนนอาจารย์
อืม
อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์
เบอร์โทรครับเบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม
อืม
สาม ห้า หก สี่ ห้า ห้า ห้า
อืมครับ
นะครับพ่อสุรศักดิ์ศรีรา
ครับในโอกาสนี้นะครับผมเกษตรขั้นชิดปองพันธ์นะครับและก็
ผมเกษตรวิทยากรการสารครับ
ครับเกษตรเดียวนะครับเกษตรชิดนะครับและก็พ่อสุรศักดิ์ศรีรานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมในส่วนเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอนาคูนะครับอ่าขอบคุณทั้งมือกล้องนะครับเกษตรเป้นะครับกินิภาค
ทีมงานเบื้องหลัง
นะครับเบื้องหลัง <laughs> นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะคุณพ่อสุรศักดิ์เป็นอย่างสูงนะครับที่อ่าให้โอกาสทางสำนักงานเกษตรอำเภอนาคูนะครับเข้ามาถ่ายถ้ำนะครับอ่าอ่าองค์ความรู้ที่อยู่ในศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรของเราในมือนี้นะครับออกสู่อ่าทางท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ